ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 20,000 กว่าท่านในเทคไลท์นี้นะครับ ผมเรียน FC แล้วว่าจะรีวิวนะครับงานพระเครื่องวัตถุมงคลและเหรียญสำคัญอย่างต่อเนื่องนะครับ และนี่ผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญของในหลวงรัชกาลที่ 6 และในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหมุนเวียนในสมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นั่นคือเหรียญ 10 บาท 2 สี 90 ปีวชิรพยาบาล ปี 2545 นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับ พระบรมรูปนะครับในหลวงรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 6 นะครับและ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบจอมทัพไทยนะครับหรือเครื่องแบบจอมพลทหารไทยเต็มพระบรมราชอิสริยยศนะครับ และที่ประทับรูปในหลวงรัชกาลที่ 6 นั้น เพราะพระองค์มีส่วนสำคัญในการก่อตั้งวชิรพยาบาลนะครับ ครบ 90 ปีในปี 45 นะครับ ขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ผมขอขอบคุณนะครับ FC มากๆที่เข้ามารับชมและฝากช่วยแชร์ต่อส่งต่อขยายงานพระเครื่องวัตถุมงคลและเหรียญสำคัญของช่องเราให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือสุดยอดแห่งวัตถุมงคลอันเข้มขลังไม่ว่าผมจะรีวิวรายการใด FC ก็ให้ความนิยมนะครับ ให้ความสนใจในการที่จะเข้ามารับชมและในเทคไลฟ์นี้นะครับ 2-3 วันวันนี้เรารีวิวเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญในหลวงรัชกาลที่ 6 เหรียญในหลวงรัชกาลที่ 7 หรือแม้กระทั่งเหรียญของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เพื่อที่จะให้ FC ได้ชมความงดงามและชมพระบารมีนะครับผ่านเหรียญสำคัญ และด้วยพระบารมีปกเกล้าของในหลวงทั้งสองพระองค์ขอให้ FC ท่านสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทองครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นในทุกสิ่งที่ปรารถนานะครับขอบคุณในการเข้ามารับชมฝากช่วยแชร์ต่อครับช่องของเรามีกฎว่าอย่าดูคนเดียวอย่าดูคนเดียวนะครับท่านใดยังไม่ Subscribe ฝากช่วย Subscribe ท่านใด Subscribe แล้วฝากช่วยแชร์ต่อแชร์ไปเยอะๆแชร์ไปมากๆเลยนะครับเพื่อให้ช่องของเราได้ขยายมากยิ่งขึ้นนะครับให้ช่องของเราได้ขยายมากขึ้นเนื่องจากเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผ่านประสบการณ์ค่อนข้างสูงทำให้โลหะเปลี่ยนสภาพไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงพยายามใช้ไฟเพื่อส่องให้ดูรายละเอียดของเหรียญชัดๆว่าจริงๆแล้วเหรียญเป็นลักษณะยังไงนะครับรูปร่างของเหรียญนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชม FC คุณสุมาศนะครับคงไม่อ่านผิดนะครับที่ถามว่ามีแบงค์10ไหมมีครับ เป็นแบงค์10ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ หลังพระบรมรูปทรงมานะครับขอบคุณมากๆนะครับผมทำงานพระเครื่องเหรียญสำคัญเพื่อให้งานพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลได้ขยายมากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณมากๆนะครับ และ FC ที่เข้ามารับชมในทุกไลฟ์นะครับผมขอขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็ ฝากช่วยแชร์ต่อนะครับ FC ผมทั้ง 20,000 กว่าท่านแล้วใน Take Five นี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเทศกาลมหาสงกรานต์และก็ร่ำรวยสำเร็จสมหวังทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การเงินการงานความรักผมพูดอยู่เป็นประจำการให้ก็ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะครับเป็นกฎของ Vibrations พลังงานบวกขึ้นช่องของเราเป็นช่องแห่งคลื่นความดีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามารับชมในช่องเราเป็นคนดีและก็จะได้รับสิ่งดีทุกท่านนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะให้ชมด้านขอบเหรียญและก็จะให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับ ซึ่งสังเกตดูฉลองพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่6นะครับเป็นฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศอย่างเครื่องแบบจอมทัพไทยหรือเครื่องแบบจอมพลทหารไทยนะครับเพราะในรัฐธรรมนูญปี 60 พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งในฐานะจอมทัพไทยนะครับแต่ก็รัฐธรรมนูญฉบับอื่นด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับฝากช่วยแชร์ต่อนะครับไลฟ์นี้มีผู้รับชมเยอะมากๆ ในช่วงเช้าก่อนเวลาเที่ยงนะครับก่อนเวลาบ่ายผมจะรีวิวให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้คุณได้รับชมอย่างทั่วถึงนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูตรงขอบเหรียญพร้อมๆกันนะครับ ขอบเหรียญมีฟันเฟืองถี่สลับเรียบอย่างเหรียญ10 บาทปกติ แต่ด้านหลังเหรียญนี้คือโฟกัสสำคัญเพราะมีตราวชิรพยาบาลนะครับ เป็น ตราวชิราวุธ ซึ่งเป็นเครื่องหมายประจำพระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 6 นี่แหละครับทำไมผมถึง เรียน FC ว่านะครับมีพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 6 อยู่ด้านหน้าด้วย เนื่องจากว่ามีตราวชิราวุธนะครับมีงู 2 ตัวนะครับเป็นงูคู่หนึ่งที่พัน เอาส่วนหางพันวชิราวุธ ซึ่งวชิราวุธนั้นเป็น อาวุธซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำเป็นตราประจำพระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 6 นะครับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ และตราวชิรานั้นเป็นอาวุธของพระอินทร์นะครับในตราของกรุงเทพมหานครนะครับ ถูกอัญเชิญมาเป็นอาวุธของพระอินทร์นะครับในตราประจำกรุงเทพมหานครที่มีพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณถือวชิราวุธ หรือสายฟ้านั่นเองนะครับ และจารึกข้อความครบรอบ 90 ปีวชิรพยาบาลเห็นไหมครับวชิระก็คือ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธนั่นเองนะครับพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้กระทั่งโรงพยาบาลยังอัญเชิญพระนามของพระองค์มาตั้งชื่อโรงพยาบาลนะครับ ครบ 90 ปีประเทศไทย 2 มกราคม 2545 นะครับ ด้านในก็มี คติพจน์ ของวชิรพยาบาลนะครับ สุดยอดและเข้มขลังมากๆในไลฟ์นี้ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ แชร์ต่อด้วยครับดูเหรียญนะฮะเหรียญนี้นะครับเนื้อในส่วนไส้เหรียญนั้นเลขศูนย์อยู่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่วนขอบเหรียญเลขหนึ่งอยู่ แล้วก็คำว่าบาทนะครับอยู่ตรงไส้เหรียญบอยไม้นะครับสระอากับทอทหารนั้นอยู่ตรงขอบเหรียญสีเงินนะครับ ขอบคุณ FC มากนะครับ นี่คือตราวชิราวุธประจำพระองค์นะครับ แล้วก็มีงูคู่นะครับ งูคู่นะครับ และก็ตัวหนังสือค่อนข้างจะเลือนนะครับเลือนไปนิดนึงนะครับเลือนไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่นี่ถือว่ามีความเข้มขลังมากๆแล้วสำหรับเหรียญนี้คงไม่มีใครนำออกไปใช้แล้วนะครับ ตอนนี้เก็บทุกคนนะครับ ครับผมขอขอบคุณ FC ทุกท่านในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะสตรีมไลฟ์นี้ ให้เป็นวิดีโอนะครับ ของดการสตรีมนะครับ ยุติการสตรีมให้เป็นวิดีโอในช่องของเรานะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ